ถ้าใครกำลังหาร้านรับฟาร์ม Roblox เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โรกูลหรือโบคุโน Roblox หรือ Project jojo นะครับผมที่มีเครดิตงานจ้างมากกว่า 500 งาน และผู้ติดตามร้านมากกว่า 5,000 คนนะครับก็สามารถมาใช้บริการที่ร้านซูเปอร์ฟาร์มได้เลยนะครับผมและสามารถใช้โค้ด gaz0k นะครับผมเป็นส่วนลดสูงสุดถึง 10% แล้วแต่งานนะครับเพราะงั้นเนี่ยอย่าลืมมาใช้บริการร้านซูเปอร์ฟาร์มกันเยอะๆนะครับผม กำลังหาร้านเติม Robux อยู่เหรอครับผมขอแนะนำร้าน Reaper X นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับมีทั้งระบบกลุ่มนะครับผมเริ่มต้นเพียง 1 บาท และระบบ ID บวกพาร์ทยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะครับด้วยระบบเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายเพียง 1 สมัครสมาชิก 2 เติมเงินและ 3 สามารถซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยนะครับผมอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับตอนนี้นะครับคนที่ดูช่อง gaz0k ส่วนใหญ่ถึง 80% เนี่ยคือคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง gaz0k นะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากติดตามคลิปใหม่ๆหรือว่าเทคนิคต่างๆเกมใหม่ๆเกี่ยวกับ Roblox ก็แนะนำว่ากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ก็ได้เวลาแจ้งเตือนจะได้เห็นก่อนคนอื่นเขานะครับเพราะงั้นเนี่ยฝากช่อง gaz0k ด้วยนะครับผม test test สวัสดีคนด้วยนะครับผม gaz0k นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม vesteria นะครับผมซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเกมเกมนี้นะครับผม vesteria ว่าเกมเกมนี้เนี่ยเป็นเกมอะไรน่าเล่นยังไงแล้วก็มีดียังไงนะครับผมซึ่งจริงๆเกม vesteria เป็นเกมที่เปิดมาค่อนข้างนานแล้วถ้าเพื่อนๆเห็นผ่านหูผ่านตาหรือได้ยินผ่านหูมาก็คือเป็นเกมที่เปิดมาประมาณ 1 ปีแล้วนะครับผมแต่ว่าเพิ่งกลับมาเปิดให้เล่นโดยใช้ข้อมูลเก่าในช่วงประมาณช่วงปลายเดือนสิงหา 2020 ที่ผ่านมานะครับผมซึ่งพอเปิดมาเนี่ยผมก็แรกๆก็ไม่ได้สนใจหรอกแต่ว่าพอกลับมาเล่นเท่านั้นแหละคือมันติดไปแล้วนะครับผมก็เลยมาทำคลิปนี้เป็นไกด์เริ่มต้นให้สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเล่นเกมนี้หรือว่ากลับมาเล่นแล้วนะครับผมก็สามารถดูคลิปนี้เป็นการแนะนำหรือว่าเพิ่มความรู้ต่างๆในเกมได้นะครับผมซึ่งก็จะมาพูดถึงระบบต่างๆในเกมเนี่ยเป็นคลิปแรกนะครับผมก็ไม่อยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องเบื้องลึกหรือว่าความซับซ้อนของเกมมากเพราะว่าเกมนี้เนี่ยระบบต่างๆมันค่อนข้างเยอะแล้วก็ซับซ้อนพอสมควรนะครับผมซึ่งผมจะค่อยๆพูดไปทีละอย่างว่ามีอะไรบ้างนะครับผม โอเคงั้นเอาที่เราแบบว่าเริ่มเข้าเกมมาครั้งแรกเลยดีกว่านะครับก็คือเวลาเราเข้าเกมมาครั้งแรกเนี่ยก็จะมี quest ต่างๆให้เราทำนะครับผมโดยจะมี NPC ยืนอยู่ตาม map ต่างๆนะครับเช่นตัวเนี้ยคือเป็น NPC ใช่ไหมเราสามารถเข้าไปคุยได้นะครับผมก็ให้สามารถให้ความรู้ต่างๆหรือว่าให้ quest เรามาทำได้นะครับซึ่งเวลาเรารับ quest ใช่ไหมครับตรงด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นเขียนว่า quest log นะครับผมก็กดเข้ามาดูว่าเราเนี่ยรับ quest อะไรมานะครับผมแล้ว quest ให้เราทำอะไรนะครับผมก็ลองนำข้อความใน quest ตัวนี้ไปแปลใน Google หรือว่า ไปแปลในพวกเว็บไซต์ต่างๆดูนะครับผมก็สามารถช่วยเพื่อนๆได้ในเบื้องต้นนะครับผม ประมาณนี้นะครับแล้วใน map เนี่ยเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเดินไปเรื่อยๆจนเข้าเมืองมานะครับเพื่อนๆก็จะสังเกตได้ว่า ในเมืองเนี่ยมันก็มีกล่องใช่ไหมครับ ซึ่งเกมนี้นะครับผมในแต่ละ map นะครับว่าแต่ละ map ในเกมมันจะว่าจะมีกล่องลับอยู่นะครับผมเช่นแบบสมมติเดินมาในเมืองตรงนี้ใช่ไหมเจอกล่องหนึ่งกล่องเราตีไปตีไปจนแตกนะครับผมมันก็จะขึ้นเลขตรงนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งเลขตรงนี้เนี่ยมันก็คือเป็นจำนวนกล่องที่เราตีนะครับผมส่วนเลขข้างหลังนะครับเป็นจำนวนกล่องทั้งหมดที่มีใน map นะครับผมซึ่งก็จะมีกล่องลับด้วยนะครับ ซึ่งกล่องลับของ map แรกก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับข้างในนี้นะครับ ซึ่งกล่องลับก็จะเป็นสีน้ำเงิน น้ำเงินดำๆแบบนี้นะครับ ก็มันจะมีของต่างๆ ให้ก็คือกล่องนี้เป็นดาบประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็ส่วนเรื่องระบบต่างๆในเกมนะครับผมเกมนี้เราสามารถที่จะ นี่นะครับผมกดไปที่ชื่อเพื่อนขวาบนนะครับ ก็สามารถที่จะเชิญเพื่อนเข้าปาร์ตี้ได้นะครับ คือปาร์ตี้เกมนี้เนี่ยถ้าเรายิ่งมีคนในปาร์ตี้เยอะนะครับผมมันก็จะบวก EXP เพิ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ให้นะครับผมก็แนะนำว่าเวลาเล่นก็แนะนำว่าเชิญคนในเกมไปเรื่อยๆเพราะว่าบางคนเขาก็อยากจะมาเวลก็คือได้เวลเพิ่มนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ดูของที่เพื่อนๆใส่นะครับผมดู status ที่เพื่อนอัพได้เป็นแนวทางการเล่นต่างๆนะครับ โอเคนะครับผมโดยจะมี 3 หัวข้อหลักๆเวลาเรากดไปในตัวเพื่อนก็คือมีเชิญเข้าตี้นะครับผมมี trade นะครับผมแล้วก็มี duel หรือว่าท้าดวลต่างๆนะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้สำหรับการเล่นหน้า UI ต่างๆนะครับผมแล้วก็ในตัว map นะครับผมก็จะมีเป็นขายของตรงนี้นะครับผมคือในแต่ละเมืองหลักๆเนี่ยก็จะมีของขายที่แตกต่างกันออกไป แล้วก็ตามอาชีพนั้นๆนะครับผมซึ่ง ร้านขายของเกาะแรกเอ้ยไม่ใช่ map แรกนะครับผมก็คือเป็นขายของเบื้องต้นต่างๆนะครับผมพวกชุดเกราะพวกอาวุธต่างๆนะครับผมแล้วก็มีขาย rune นะครับผม rune คืออะไรนะครับ rune เนี่ยคือเป็น item ชิ้นหนึ่งที่สามารถใช้ warp ได้นะครับผมสมมติว่าเราเนี่ยเดินทางไปยัง map อื่นที่มันไกลๆแล้วเนี่ยแล้วเราไม่อยากจะกลับมา ไม่อยากจะแบบกลับมาโดยการฆ่าตัวตาย เพราะว่าการฆ่าตัวตายหรือว่าการตายเกมนี้เนี่ยจะลด EXP เราไปเยอะมากๆ แล้วก็ลดเงินเราไปเยอะมากๆนะครับผมเป็นเปอร์เซ็นต์นะคือถ้าเรามีเวลยิ่งเยอะหรือว่ามีเงินยิ่งเยอะเนี่ยก็จะ ยิ่งลดเยอะนั่นเองนะครับผมก็สามารถซื้อ rune ตรงนี้เพื่อกลับเมืองได้นะครับผมก็เป็น ความสะดวกสบายอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ชอบหลงทางหรือว่าคนที่ไม่อยากจะเดินไกลนะครับผมก็สามารถซื้อ rune ใน map ต่างๆ เพื่อ warp ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น scroll นะครับผมอาจจะงงว่า scroll คืออะไรนะครับ เกมนี้เนี่ยมันจะมี item นะครับผมประเภทหนึ่งนะครับผมหรือว่า item ประเภท scroll นะครับผมที่ใช้ในการอัปเกรดอาวุธของเรานะครับผมงั้นผมพูดเรื่อง Inventory เลยแล้วกันนะครับผม Inventory ในเกมนี้นะครับผมก็จะมีด้วยกัน 3 หัวข้อหลักๆนะครับผมหัวข้อแรกเป็นของสวมใส่ต่างๆนะครับผมก็เกมนี้สามารถใส่หมวกได้ใส่เสื้อได้ แล้วก็ใส่กางเกง แล้วก็ใส่อาวุธได้นะครับผมก็อาวุธก็จะตามอาชีพนั้นๆแต่ผมค่อยพูดในเรื่องของ status และ อาชีพนะครับผมซึ่งของแต่งกายก็จะแบ่งเป็นเกรดต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับผมซึ่งผมก็จะเจาะลึกในคลิปต่อไปแล้วกันถ้ามีนะครับผมหรือว่าถ้าเพื่อนๆสนใจผมก็จะทำให้นะครับผมโอเคนะครับในเรื่องสงสัยก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องอันที่2คือเป็นของกดใช้หรือว่าพวกยาต่างๆนะครับ หลักๆก็คือมีพวกยาเพิ่มเลือดเพิ่ม mana แล้วก็ เป็นอาหารต่างๆ เพื่อเพิ่ม stamina เพื่อเพิ่มค่าพลังต่างๆนะครับผม เช่นผมเนี่ยมี Strength Potion ใช่ไหมก็คือเราอ่านดูคือมันจะเพิ่ม STR หรือว่าค่า status ในเกมเพิ่มขึ้น 10 นาทีประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีพวกหิน rune ต่างๆนะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายตรงนี้นะครับผมเป็นพวกของ quest หรือว่าของ drop จากมอนนะครับ คือเกมนี้เนี่ยถ้าพวกของ drop จากมอนเราสามารถนำของพวกนั้นเนี่ยมาขายเพื่อเอาเงินเป็นเงินในเกมได้นะครับ ซึ่งเงินในเกมนะครับผมสังเกตได้ว่าบางคนเนี่ยก็จะมีเป็นเหรียญเงิน บางคนมีเป็นเหรียญ copper สีแบบทองแดงทองแดงนะครับผม คือเงินเกมนี้นะครับจะแบ่งเป็น 3 หน่วยหลักๆ ก็คือ1 copper นะครับผมหรือว่าบอนนะครับ คือ 100 copper นะครับผมจะเท่ากับ1 silver หรือว่า 1 เงินนะครับผม ส่วน 1,000 เงินนะครับผมจะเท่ากับ1โกนะครับผมประมาณนี้นะครับ โอเคนั้นเราพูดถึงเรื่องหลักๆที่ควรพูดถึงดีกว่านั่นก็คือเรื่อง Status และก็ Ability หรือว่าอาชีพนั่นเองนะครับ ซึ่งอาชีพในเกมนี้หลักๆนะครับผมในเวลเริ่มต้นหรือว่าเวล 10 เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้ 3 คลาสหลักๆ ก็คือ Hunter นะครับใช้ธนูแล้วก็มีดสั้นนะครับผม แล้วก็ Warrior ใช้ดาบแล้วก็ดาบคู่ดาบโล่ต่างๆนะครับ แล้วก็ Mage ก็คือใช้คาถาเองนะครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูในเรื่องของ stat นะครับผมก็ stat ก็จะมี STR นะครับผมเพิ่มพลังการโจมตีทางกายภาพ VIT เพิ่มเลือด INT เพิ่ม damage เวทเพิ่ม mana นะครับแล้วก็ DEX เพิ่มตีเร็วเพิ่มอัตรา critical อัตราบล็อกต่างๆนะครับผมซึ่งผมจะไม่เจาะลึกก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็มีค่าต่างๆที่มันละเอียดขึ้นอีกคือเป็นค่า attack ต่างๆ ค่าวิ่งต่างๆ ค่ากระโดด ค่าตีเร็ว ค่าบล็อก ค่า chain ที่มันเป็นแบบตัวเลขให้เราสามารถคำนวณต่างๆได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill แล้วก็ status นะครับ มาพูดถึงเรื่อง skill นิดนึงแล้วกันนะครับผมคือ skill เนี่ยตอนเริ่มต้นเพื่อนๆก็จะได้ Advanced เอ้ย Adventure Book มาก็จะมี skill ด้วยกันทั้งหมด 4 skill แล้วก็แนะนำว่าอัพไอ้นี้ก่อนเนี่ย Double Slash เนี่ยอัพไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็ค่อยมาอัพพวก skill ต่างๆ แนะนำนะสำหรับผมนะครับว่าอัพ Double Slash ก่อนแล้วก็อัพ Regeneration ตรงนี้เพื่อเพิ่มเลือดแล้วก็อัพ Magic Missile เพื่อเป็นการโจมตี Magic นะครับผม แต่ว่าอัพล็อกได้ไหมอัพได้แต่มันเล่นยากก็เลยอัพเป็น Missile แทนประมาณนี้นะครับ และหลังจากที่เพื่อนๆเปลี่ยนเวลตอนเวล 10 เนี่ยก็จะสามารถใช้ skill ของคลาสเริ่มต้นได้ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเล่นเบื้องต้นเกมนี้นะครับผมคือผมอยากจะถาม feedback เพื่อนๆ หรือว่า อยากจะถามความแบบสนใจของเพื่อนๆว่าชอบเกมนี้หรือเปล่านะครับผมแล้วก็อยากรู้อะไรเกี่ยวกับเกมนี้ไหมอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกมนี้นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมจะหยิบคำถามที่น่าสนใจเนี่ยมาทำเป็นคลิปให้นะครับผมงั้นคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ แล้วก็ขอบคุณ support ทุกคนที่ support ผมขอบคุณทุก sub ทุกการดูทุกการกดไลค์ต่างๆนะครับผมงั้นมาเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมมาคอมเมนต์นะว่า อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้อะไรอีกข้อมูลตรงไหนอีก หรือว่าอยากได้เกมนี้เพราะอะไรและทำไมถึงอยากเล่นเกมนี้นะครับผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ